มีโพจมาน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 มีชายกลางเอ๊ะเอ๊ะหญิงเล็กหญิงใหญ่ หญิงเล็กหญิงใหญ่ อาชายน้อยแล้วก็เดินไม่ไหว ชายน้อยแล้วก็เดินไม่ไหวมีผู้หญิงปากร้ายนั่นคือหม่อมแม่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  ทำไมหม่อมแม่เต้นเบาจังเลยอ่ะ หม่อมแม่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  อย่างนี้แหละขอบคุณผมต้องการแบบนี้แหละเอาคุณหนุ่มดนตรีมาเลยบ้านทรายทองรอเลยบ้านทรายทองมีโพจมานมีชายกลางหญิงเล็กหญิงใหญ่ อาชายน้อยแล้วก็เดินไม่ไหว ชายน้อยแล้วก็เดินไม่ไหวมีผู้หญิงปากร้ายนั่นคือหม่อมแม่หม่อมแม่ ทำไม ทำไมคุณหนุ่มไม่ตีกลองทำไมหยุดทำไมครับ นี่ คิดดู ครูกัดนี่ครูกัดมาอย่างนี้ปุ๊บครูหนุ่ม โอ้โหตายแล้ว จะเรียนหรือจะดูต่อครับ ขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยเร็ว อาบ้านทรายทองมีโบจมานมีใจกลางหญิงเล็กหญิงใหญ่ อาชายน้อยแล้วก็เดินไม่ไหว ชายน้อยแล้วก็เดินไม่ไหวมีผู้หญิงปากร้ายนั่นคือหม่อมแม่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  มันมันไม่สุดอ่ะ โชกุนหม่อมแม่ให้ครูกัสดูสิหม่อมแม่หม่อมแม่หม่อมแม่ หม่อมแม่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  เออ อ่ะตบมือให้หน่อยครับตบมือให้หน่อยเออ